อเจ้าพร้อมไหมที่หมื่นแม่หญิงการะเกด ชวนดูหนังบุพเพสันนิวาสสองบุพเพสันนิวาสสอง ภาพยนตร์ร่วมทุนฟอร์มใหญ่ของ จี ดี เอช ผู้กำกับรถไฟฟ้ามาหานะเธอและน้ำตากามเทพ บอกเรื่องราวความรักในชาติภพใหม่ของพี่หมื่นและแม่หญิงการะเกด นำแสดงโดยโป๊ปอทนวัฒน์วัฒนพูดและเบลล่า รานีแคมเปญร่วมด้วยไอภาริสอินทร์โกมารสุด พร้อมฉาย ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ ในโรงภาพยนตร์ภาพยนตร์ บุพเพสันนิวาสสองเล่าเรื่องราวของพี่หมื่นและแม่หญิงการะเกด ที่หลังจากครองรักกันอย่างหวานชื่นจนตายจากเมื่อครั้งสมัยอยุธยา ทั้งสองก็ได้กลับมาเกิดใหม่ในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น แต่กลับมีเพียงคนเดียวที่ยังเชื่อในเรื่องบุพเพสันนิวาสบุพเพสันนิวาสสอง ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้นะ เราจะได้มาพบกันในโรงภาพยนตร์ข่าวสดบันเทิงบุพเพสันนิวาสสองโป๊ปอทนวัฒน์เบลล่ารานี